เดี๋ยวโต๊ะเต็มเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ว่าจบแล้วอ่ะ อันนี้มันไม่มีที่วาง เอาไงลุงบอล thank you
ตาม อันไหน
OK OK，
อุดอุด
fry 啊，撈係呢個 noodle
Noodle noodle noodle
noodle 豬肉noodle pork noodle
with pork อุดอุด
noodle
อุดอุด
โอ้ดู
water
哎呀，
โอเค water โอเค เธอ อันนี้ไม่ใช่น้ำล้างตะเกียบนะ
這裡都有了啊。
ให้กูกินน้ำร้อน สิบองศากูต้อง
สามสิบองศาให้กินอะไร
ให้กินน้ำร้อน
น้ำร้อน
แล้วดูควัน มันก็
แล้วดูควันนี่
ท่วม
ควันนี่สามสิบองศา แต่นี่ค่ะให้กินน้ำร้อน ไก่ผัด ไม่ใช่ไก่เป็นหมู อ่ะ อันนี้หมูผัด โอ้โหหอมเยอะน่ากินมาก สั่งเยอะมากอ่ะ ไก่มาแล้ว ไก่มาแล้วนี่ ไก่
วาง
ว้าว
อันนี้
อันนี้คือต้องราดป่ะ ราด
ถ้านั่งโต๊ะเดิมแย่เลย
โต๊ะเดิมกับข้าวไม่พอ โอ้โหอันนี้น่าจะดีมาก
โอ้ย
ลุงบอล
เด็ดเด็ดอะไรครับอุ้ยโทษโทษ
เธออันนี้คือหมูสามชั้นตุ๋นนะหอมเจี๊ยบมาก นี่ดูสิ โอ้โห แก พอแล้วเนาะกินต่อแล้วนะ บาย กินแล้วนะ
บาย
อะไรนะ
บาย ยังอ๋อนึกว่ายังไม่หมดตกใจเห็นเจ๊เดินมา
บาย เหลือไก่เผ็ดเหลือไก่เผ็ดไง
เออ
เหลือไก่เผ็ดอ่ะพอละ รีวิวแค่นี้ นี่ อันนี้เหมือนผัดไทยเลยเธอ ผัดซีอิ๊วผัดผัดไทยแบบจืดๆ อร่อยดี แต่ต้องกินกับพริกอันนี้อะเธอ ต้องกินกับพริกอันนี้ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเหมือนแบบ อะไรอะผัดเปรี้ยวหวานนะเธอ อันนี้ก็เป็นแบบคะน้าน้ำมันหอยอร่อยดี อันนี้ก็เป็นแบบขาหมู เออหอเจ๊ะอาหารสำหรับมื้อแรกของฮ่องกงจ้า กินกันเข้าไป รับผิดชอบไหมคะ นี่ค่ะดูปาก อ้าว อย่ามาลอบ นี่ รับผิดชอบ รับผิดชอบไหมจ๊ะ นี่ โอ้โห ฉ่ำนี่รีวิว รีวิวรีวิวผักอย่างเงี้ยตกละ thank you บ๊ายบาย